ร้านไอศครีมยุค 90 เมืองอุตรดิตถ์ ราคาเข้าถึงได้ ใบแดงมีทอนซันเดย์ถ้วยละ 25 บาท ร้านนี้ชื่อว่า Paradise Ice Cream เป็นคาเฟ่ไอศครีมเก่าแก่ อยู่ใกล้ศาลากลางอุตรดิตถ์ ข้ามทางรถไฟมานิดเดียวถึงเลย ซันเดย์ถ้วยละ 25 บาท ไอติม 2 ลูก ทีเด็ดด้วยวิปครีม และเชอร์รี่ ฟาเฟ่ถ้วยสูงเก๋ๆ 35 บาท ไอติม 3 รส วิปครีมแน่น ๆ ราดท็อปปิ้ง ปักด้วยกูลิโกะ บานาน่าสปิท35 บาท กล้วยมาทั้งลูก ไอติม 3 ลูกจุกๆ โปะวิปครีมแบบจัดเต็ม เชอรี่มาพร้อม เขามีเมนูอีกหลากหลายเลย แถมมีไอติมกว่า 20 รสให้เรา Mix and Match เปลี่ยนรสไอศครีมเองได้ด้วย บรรยากาศร้านแบบยุคก่อน ราคาก็ย้อนยุคไปด้วย เปิดทุกวัน 10 โมงถึง 6 โมงเย็น จอดรถหน้าร้านได้เลย เห็นแถบขาวแดงนั่นแหละ ใช่เลย ถึงแล้ว